ปันปันครูมา
ตอนนี้ใกล้จะเข้าแถวแล้ว ให้เอาอุปกรณ์ขึ้นไปเก็บไว้บนห้อง แล้วลงมาเข้าแถวโอเคนะคะ ไปเอาอุปกรณ์ไปเก็บพร้อมกันกับคุณครูเลย ค่ะนักเรียนวันนี้เป็นวันสุนทรภู่ สุนทรภู่คือกวีเอกของไทยเรา วันนี้คุณครูจะให้นักเรียน ค้นหาบทกลอนมาคนละหนึ่งบทกลอน แล้วคาบหน้าคุณครูจะให้มานำเสนอที่หน้าชั้นเรียน พร้อมกับบอกว่า เราได้ข้อคิดอะไรจากบทกลอนนี้ และบทกลอนนี้หมายความว่ายังไง โอเคไหมคะ
ปัน ทำไมเอ็งไม่ทำงานตามที่ครูสั่งอะ ไร้สาระ
ครูยีนปีนี้คิดว่าจะให้ใครเป็นตัวแทนพูดกลอนสุนทรภู่บนเวที
อืม หนูก็กำลังดูอยู่ค่ะว่าจะคัดบ่ายนี้ เพราะว่าหนูให้เด็กอะไปค้นกรมาคนละหนึ่งกรแล้วก็ให้มานำเสนอที่หน้าชั้น แต่ว่าหนูก็จะดูด้วยว่าใครที่มีพฤติกรรมดีอะค่ะ
อืมก็ดีนะ
ค่ะ
เจ็บไหม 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 เฮ้ยปันครูมาเร็ว ครูครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ตอนบอกให้ทำทำไมไม่ทำ
ไม่ต้องยุ่ง เอาเงินไป จะได้จบจบ
เพื่อนครูมาแล้ว
อ่าจากคาบที่แล้วคุณครูให้เรียนไปสืบค้นกรมาคนละหนึ่งบทกลวันนี้ครูจะให้มานำเสนอที่หน้าชั้นเรียนค่ะถ้าพร้อมแล้วหมายเลขหนึ่งเชิญเลยค่ะ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน บทกวีนี้สอนว่าอย่าไว้ใจใคร จิตใจของคนนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ
อ่าปรบมือให้กับเพื่อนของเราด้วยนะคะ เชิญนั่งที่เลยค่ะอ่าคนต่อไปหมายเลขสองเชิญเลยค่ะมาด้านหน้าเลย
ครูครับ ผมเจอเงินใครก็ไม่รู้ครับร่วงอยู่ใต้โต๊ะครับ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหนูนำเสนอก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปตามหาเจ้าของดีมากๆเลยที่เอามาแจ้งคุณครูเชิญเลยค่ะ อ่าปรบมือให้กับเพื่อนของเราด้วย โอเคเชิญไปนั่งที่เลยค่ะคนต่อไปหมายเลขสามปันปันคนดีคนเดิมของเรานะคะมาเลยค่ะปันปันมาที่หน้าห้องค่ะคุณครูเลย อ้าวปันปันทำไมหนูไม่อ่านล่ะคะไหนคุณครูขอดูหน่อยสิ ปันปันนี่มันไม่ใช่วิชาภาษาไทยนี่คะนี่มันวิชาคณิตศาสตร์ นี่ไม่ใช่ชื่อหนูด้วยทำไมเป็นแบบนี้คะ
บอกแล้วอย่าทำ
รับไปสิ เอามาเดี๋ยวพวกเราช่วยสอน
มานั่งนี่มานั่งนี่
อืม ไปยังบ้าง อืม ว่า